ทำไมพี่ทิ้งกันง่ายจังนะไม่เหมือนกับตอนที่อยากได้เราใหม่ๆเลยนะทำไมทิ้งกันง่ายดายจังเลยนะไหนว่าสัญญาจะไม่ทอดทิ้งกัน
อืม
ไหนว่าสัญญาจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน
อืม
ไหนว่าสัญญานะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ทิ้งกัน
อืม
นะไหนเราเคยสัญญากันไว้นะแค่สามเดือนทิ้งกันแล้วเหรอ
อืม
เอา X-Series ฟรีดาวผ่อน เก้าพัน ไม่หนึ่งหมื่นโล
อา
ไหนพี่ให้คำมั่นสัญญาว่า
จะกิน
เออ
ปลากระป๋องไปด้วยกัน
จะกินปลากระป๋องกัดก้อนเกลือไปด้วยกัน นี่แค่ค่าเออ
ปลากระป๋องก็แพงอยู่เดะอ้าย
นี่ค่างวดมาแค่สามงวดพี่ทิ้งหนูแล้วเหรอ <laughs> ไหนพี่บอกว่าน้ำพักน้ำแรง
อืม
ไหนพี่บอกว่าขอบคุณความดูถูก
อืม
นะไหนพี่บอกว่านะขอบคุณความกตัญญูนะถึงจะมีวันนี้
อืม อืม
ไหนพี่บอกว่านะความสำเร็จนะได้มาเท่าทุกวันนี้ก็เพราะผู้แฟนภรรยาที่อยู่เบื้องหลัง <laughs> ในวันนี้พี่ทิ้งหนูในวันนี้พี่เป็นอีก
อืม
<laughs> คนละอย่าง
เป็นไรต่าง
<laughs> หลายต่าง <laughs> อ่าเขาเรื่องรถยัง
เออ สอง นาที
X-Series ตอนแรกๆก็สัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน
อา
พอออกมาสามเดือนแค่นั้นแหละ
ครับ
ทิ้งกันเลยนะไปลงทุนก็ขาดทุน
ครับ
นะ
ลงทุนสูง
ไปลงไปลงทุนต่ำ
อา
ไปลงทุนต่ำก็ลงทุนไม่มากก็ขาดทุน
ครับ ขาดทุนอีก
สุดท้ายไปขายไร่ขายนาขายที่ขายทางของพ่อของแม่
ครับ
ของญาติพี่น้องขายของเอ่อบรรพบุรุษมาลงทุนต่อ
อา ครับ
ทีนี้กะจะเล่นใหญ่
ครับ
ลงทุนสูง
ครับผม
ขาดทุนอีก
ทำไมพี่
ลงต่ำก็ขาด
ครับ
อ่าสูงก็ขาด
ขาดครับ
ออกสิบเอ็ดไฮโล <laughs> โอ้โห
โอ๊ย
เอาดูรถตกลงกูไม่เล่นตลกหรือกูมาขายรถมาเนี่ย
เออ ทำเป็นขายขำเนาะเจ้าเนาะ
เอาแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปเออ
ฝากแชร์แหน่เนาะ
เออมาแชร์เพื่อกูจะตกงงตกงานเพื่อกูได้
พอได้ไปเล่นตลกต่อว่าซั้น
ว่าเขาจะได้รับกูได้สู้เพื่อกูไม่ได้ขายรถขายล้าแล้วพวกมึงก็ซอยกันไรซอยกันแชร์เนี่ยเดี๋ยวที่ไม่ได้เห็นเกษียณมันซิ่งขายรถขายไล่ได้ไปสู้
เอ อ เป็นชื่อหยังต่อ
เด้อ
คิดว่าชื่อหยังต่อ
ซอยกันทำมาหากินก่อนทุกมื้อนี่
เออ
เอาเอาเอาเองอยู่ยากอยู่ทุกมือนี่
อืม
นะอ้าว X-Series รถวัยรุ่นนะรถวัยรุ่นทิ้งกันง่ายได้
อา
นะเลขไมล์วิ่งแค่หนึ่งหมื่นโลให้ดูเลขไมล์ยัง
ครับ ดูแล้วครับ
อ่าเลขไมล์หนึ่งหมื่นโลโอ้โหดูดิไฟกระพริบด้วย
อืมเป็นไรอะพี่
นะ ไฟแต่งไฟแต่ง
อ๋อ นึกว่าไฟค้าง
รถไม่มีรอยบรรทุกของหนักนะ
ครับ
ถึงจะวิ่งต่ำวิ่งสูงก็ช่าง แต่ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอย
มีแต่รอยหัวแตก
เออล้อแม็กเวลโอ้ยลืมโชว์เสียงเลย
เอาโชว์โชว์โชว์
วนมาใหม่วนมาใหม่เดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับเดี๋ยว เอฟ ซี ก็โทรมาอีกบอกว่ารบกวนรีวิวคลิปคันเดิมให้ใหม่หน่อยครับ
อา
ผมไม่ได้ฟังเสียงผมนอนไม่หลับ มีในคอมเมนต์
อุ๊ย
เอาสักหน่อยรถก็เปรียบเสมือนคนครับพี่น้องนะสังคมสมัยนี้นะนะก็เหมือนกันออกรถมาสามสี่เดือนไม่ได้ผ่อนก็ปล่อยทิ้งสังคมก็เหมือนเหมือนกัน
ครับ อืม
นะคบกับผู้สาวนะ
อืม
อย่าเฝ้าหายใจครับพี่น้องนะหายใจกายก็พอ
<chuckles>
เออทุกวันนี้นะสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกันสัญญาจะอยู่ด้วยกัน
อา ครับ
นะก็สัญญากับทุกคนนั่นแหละเออสัญญากับทุกคนนะสัญญาว่านั่นสัญญาว่านี่นะเศร้าเศร้าสัญญา
อืม อืม
เศร้านะทุกเมื่อนี่พี่น้องนะรถก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันแต่งงานอยู่กินด้วยกันผู้บอสังคมสมัยนี้
อืม เป็นจั่งใดอ้าย
ก้นหม้อข้าวยังไม่ดำเลย
ครับ
เลิกลากันซะแล้ว
ฮ้วน
บางคนบางคนยังว่าพ่นดำยังไม่เป็นไง
อา
เพิ่งจะแต่งกับคนนี้เสร็จ
อา
พรุ่งนี้เช้ามันมีคิวแต่งอีกคนหนึ่งอีกขนาดนั้นที่ออกข่าวทุกวันนี้พี่น้องเออ
โอ๊ย เฮ็ดงานคิวเว้ย
เออ
โอ
มันไม่สะทกสะท้านอะไรสังคมทุกวัน
้ เออ
วันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเสร็จเป็นมาพรุ่งนี้มีแต่งอีกคนหนึ่งอีก
เออ เออแต่งอีก โอ๊ย
โอ้โหเนี่ยเหมือนกันสังคมทุกวันเนี่ยออกรถมาก็ตอนแรกก็สัญญากันว่าจะรู้
อืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดไป
ทุกข์ร่วมสุข อืม
นะเออตั้งชื่อหน่อยมารวยพารวยหน่อยตั้งชื่อนำโชคหน่อย
มา ไททัน
ลูกชายนำโชค
เออ
ลูกชายหากินพารวย
ลูกชายพ่อหลอด
ลูกชายสร้างตัว
เออ
รถวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
สุดท้ายก็ดับอนาถ
<chuckles>
ดับอนาถเพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆเวลาซื้ออย่างอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆพรบอลเบิดอยู่เงียบๆ
<chuckles> เออ เงียบเงียบเฮ็ดเงียบๆ เนาะ เออ ล่าสุดกูไปซื้อรถมา กูบ่กล้าลงโพสต์เลยเดะ
บ่พอเราโพสอะไรอยู่เงียบๆพรเบิดแล้วค่อยโพสพรเบิดแล้วค่อยโพสเดี๋ยวเวลาเขายึด
เออกูอยู่เงียบๆ เออ
มันเขามูที่ถามหามูที่ถามหา
อยากอาย <chuckles> กูเลยบ่โพสต์เลยล่าสุด
เออมูจะถามหาเอาเครื่องพันเก้าเดิมๆนะหน้าเดิมค้านเดิมร่องแก้มเดิมครับฝาฝูงไม่ขยับ X-Series ตัวท็อปสุดนะออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวนะปีแรกผ่อน เก้าพัน ปีที่สองผ่อน หนึ่งหมื่น นะที่เสียมเบ้าก็คืออ่าเรียกว่าสะท้อนสังคมนะไอเสียมบ่ได้บูลลี่
มึงก็สะท้อนคักโพด
นะ
สะท้อนคักโพด
เออก็เล่นต้องเล่นให้มันอินหน่อยนึง
เออ
<laughs> เล่นให้มันอินหน่อยนึง
เออ
สะท้อนสังคมนะที่ที่มาบ่อยฟังคือสังคมสมัยนี้นะอยากให้พี่น้องมั่นคงวางแผนในการใช้ชีวิตดีๆมีเหลือมีกินมีเก็บมีใช้อย่าเกินกำลังตัวเองนะแล้วก็อย่าฝากชีวิตไว้กับคู่ชีวิตซะมากนะเออวางแผนให้ดีเผื่อวันใดวันหนึ่งเราผ่อนไม่ไหวเผื่อวันใดวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่กับแฟนเผื่อวันใดวันหนึ่งเราอยู่ตัวคนเดียวเราก็ไปไหวนี่ไอ้เสียมเพื่อนสมัยเรียนโทรหาเพียบเลยนะบอกว่าเลิกลากับแฟนอะไรหมดแล้วสุดท้ายรถผ่อนไม่ไหว
โทรมายัง อืม
ปล่อยทิ้งมาโทรปรึกษาไอ้เสียมทำยังไงทำยังไงนี่ก็ให้คำแนะนำก็เออปล่อยทิ้งแต่เพื่อนนะตัดสินใจผิดที่คิดว่าจะสู้ด้วยกัน
อืม
แต่คนหนึ่งเขาแยกทางแล้วรถภาระเรารับคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะก็ยอมเสียไปนะเพราะว่าเราตัดสินใจผิดพลาดดีกว่าพลุงพลุงพลุงแล้วก็กู้หนี้นอกระบบเยอะมาจ่ายค่างวดสุดท้ายก็หนี้เป็นแสนเป็นล้านพ่อแม่ขายที่ขายทางขายนามาก็ยังปิดไม่หมดนะต้อง reset ตัวเองให้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรอย่าเกินกำลังตัวเองอย่าประเมินตนเองนะดูรายได้ของตัวเองด้วยนะแล้วก็ไอ้ที่ต่ำที่สูงที่เล่นตลกไปนั่นพี่น้องนะไม่ได้ดูถูกหรืออะไรอยากให้พี่น้องได้ข้อคิดว่านะการไปลงทุนในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ <laughs> ในสิ่งแบบนั้นอ้ายคือผ่านมาหมดแล้วนะอ้ายจะบอกไว้
ส่วนมากออกอะไรพี่
ไม่มี ฮะ
ส่วนมากออกอะไร
กระแทงต่ำทั้งแทงสูงมันก็ออกสิบเอ็ดไป
เลขตรง
<laughs> จะเป็นซะอย่างนั้นนะก็คือเงินมันเป็นเงินร้อนนะเราได้มาเราก็เสียไปนะถึงจะได้มามันเป็นเงินร้อนมันอยู่กับเราไม่นานเพราะฉะนั้นหากินทำมาค้าขายสุจริตนะหาด้วยเหงื่อด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราแล้วเงินที่ได้มาจะมีค่าเสมอเงินที่แลกด้วยน้ำเหงื่อน้ำตาเลือกด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะหาด้วยความภาคภูมิใจเชื่อว่าทุกคนจะภาคภูมิใจนะให้เป็นข้อคิดพี่น้อง เอฟ ซี นะผู้ใดเปิดหัวคลิปก็ด่ากูแดกนั่นสารปีสารพัดนะใครที่ดูคลิปจบเขาก็จะได้ข้อคิดที่ดีไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันว่าเป็นการพนงพนันเป็นนะวางแผนในการใช้ชีวิตนะไอเสมก็เลยจะมาสะท้อนสังคมให้ดูพี่น้องซื้อรถมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การที่เราจะพาไปตลอดรอดฝั่งอันนี้มันคือนรกฝากให้ด้วยนะ X Series ฟรีดาวกับค่างวด เก้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวอ้าวแชร์ไปวัยรุ่นแจ๋ว